แต่เราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร ตัวเราเองในตอนนั้นไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร
อืม
เราแค่เห็นว่าถ้าเขาหายจากซึมเศร้าได้เราโอเคละ
อืม อืม
ที่จะทำให้เราเผชิญทุกข์ได้ ถ้าเรียกตอนนี้มันคือองค์ความรู้ของธรรมนาวาวังคือ
อืมอืม
ไม่ว่าจะความรู้สึกไหน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความไม่ชอบแบบไหน
อืม
ก็เกิดขึ้นไม่พ้นธาตุกรรมฐานสี่
ก็ก่อนอื่นเราต้องสวัสดีทุกคนก่อนครับน้องฤทธิ์ครับเพื่อให้เราเข้าประเด็น
โอเค
<laughs> สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็ซันครับพระจันทร์พุธเหมือนเดิมนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วอันนี้เชิญเราแนะนำตัวนิดนึงสิเขาน่าจะรู้จักเราอยู่แล้วนะ
<laughs> ผมก็น้องลิชครับ
ครับ
ครับผมเป็นน้องพี่ซันครับ
ขอบคุณครับ ไม่ได้ช่วยนะมาหากินเลยนะฮะ
<laughs>
น้องฤทธิ์ครับต้องเอ่อต้องเล่าให้ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าผมเจอน้องจากพุทธยุวชนนะครับ แล้วก็เอะใจว่าแบบเฮ้ยน้องพูดดีนะครับหลายๆเรื่องเนาะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะชวนให้ ทุกคนมาร่วมฟังด้วยกันนะครับอ่า
อ๋อ มาขยับขยับกันเข้ามา
จะได้รู้จักรู้จักกันเพิ่มเติมนะฮะโอเคน้องฤทธิ์ครับพี่ถามนิดนึงว่า อะไรมันคือจุดแรกเริ่มของเรา ก่อนที่จะมารู้จักอะไรแบบนี้ครับ ที่แบบเริ่มมาเลย
<laughs> ตอนนั้นเป็นตอนที่ ผมเนี่ย คบกับอันอยู่ ถ้าเกิดใครปฏิบัติแนวทางเนี้ย
อืม
ก็จะรู้ว่าแฟนผมเนี่ย เป็นซึมเศร้า
ครับ
แล้ว เราลิ เราลิก็อยู่กับอันมาในในในภาวะที่เขาเป็นซึมเศร้าอ่ะตลอดสามปี
อืม อืม
แล้วเราก็เห็นว่า แฟนผมเนี่ยเป็นคนที่อยากจะดีขึ้นอยู่ตลอด แต่ว่าภาวะซึมเศร้าของเขาอ่ะไม่ได้ทำให้เขา ดีขึ้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วเขาก็พยายามแบบหาความรู้
อืม
จากแบบหลายๆศาสตร์เลยนะ จากหนังสือศาสตร์ตะวันตก
อืม
พอดแคสต์ ฟังทุกอย่างที่เป็นแบบอะไรที่ทำให้คน productive ขึ้นมาได้
อ่า
เพราะเขารู้สึกว่าการที่จะให้ตัวเองดีขึ้นได้ ต้องให้ตัวเอง productive แล้วก็ยิ่งทำให้ซึมเศร้าหนักขึ้น
ครับ อ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วผมก็เห็นว่าเขาอะเริ่มศึกษาแนวทางนี้
ืม
เพราะเจอไลฟ์ ครูเงาะไลฟ์กับกับพระท่านหนึ่งเนาะ
อ่า
อ่า
โอเค
ซึ่งพระท่านเนี้ยก็ไลฟ์แล้ว จำได้ว่าตอนนั้นอะอันก็สนใจแนวทางนี้
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร ตัวเราเองในตอนนั้นไม่ได้เห็นความสำคัญอะไร
อืม
เราแค่เห็นว่าถ้าเขาหายจากซึมเศร้าได้อะเราโอเคละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าจะหายแบบเร็วขนาดนี้
อ๋อ
เพราะว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาตลอดที่เราคบกับเขามา จำได้ว่า ประมาณสามเดือนที่ผ่านมา ของเขาเนี่ย จิตใจเขากับสภาวะที่เขารับมือกับอารมณ์ตัวเองมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อื ม
อันนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของเราอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่เราแบบอยากเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เขาศึกษา
อืมก็กลายเป็นว่า ถ้าใครมี คนใกล้ตัวแล้วกันเนาะที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือแพนิคต่างๆนะครับก็
อืม
อาจจะเป็นบทพิสูจน์ของแนวทางนี้
ใช่
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวน้องน้องอันน่าจะดูอยู่นะโอเคไหม <laughs> ครับ
<laughs>
อ่ะแล้วลิครับพี่ถามนิดนึงว่า เราเริ่มเราเริ่มยังไงอะครับ กับการที่แบบเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยแฟนเราดีขึ้นอะ
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วยังไงต่อฮะ
<laughs> จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพอเราเห็นว่าแฟนเราดีขึ้น
ครับ
อย่างหนึ่งที่เราได้ประโยชน์ก็คือความสัมพันธ์มันดีขึ้น
อ่า
แล้วเราเห็นอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจัดการงานของเขาอะจากตอนแรกงานเดียวก็แทบจะไม่รอดนะแต่เขาทำเจ็ดงานได้ แล้วเราก็ไม่เคยเห็นเลยว่า
อ๋อ
คนคนหนึ่งอะจะสามารถทำอะไรได้ขนาดนี้แล้วช่วงที่เราคบกับเขาอะ
อ่าอ่า
ในวันนั้นอะ เรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวของเราอยู่เรากำลังอยากเป็นคนที่แบบดีขึ้นอยากเป็นคนที่รวยขึ้นอยากเป็นคนที่สำเร็จในทางโลกแบบสำเร็จแบบอยากที่จะสำเร็จจริงๆอยากรู้ว่าอะไรเป็นเป็นศาสตร์ที่ทำให้เขาแบบ
อืม ครับ อืม อืม
รับมือกับใจเขาได้ขนาดนี้
ครับ
เพราะเราเห็นจุดหนึ่งว่า เหมือน เหมือนพอเขาเปลี่ยนอะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรคือคือสิ่งที่เขาได้ประโยชน์ จากสิ่งที่เขาศึกษากันแน่
อืม
ใน ในสิ่งที่เขาศึกษาเนี่ย องค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ย เราอยากเข้าใจว่ามันคืออะไร
อ่าโอเคก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันต้องดูแล้วว่ามันคืออะไรยังไง
อืม ใช่ ใช่
อ่าโอเคครับ
อืม
อ่ะก็แปลว่าเท่ากับตอนนั้นเราก็พอเริ่ม เข้ามาแล้วเนาะ
อืม
ก็ลองดูการปฏิบัติของท่านว่าเป็นประมาณไหนยังไงอ๋อโอเค
ใช่ เพราะว่า ผม เพราะผมอยากที่จะรับมือกับความทุกข์ของตัวเองให้ได้
อืม
ตอนนั้นก็ไม่เห็นภาพว่าต้องการที่จะรับมือความทุกข์มันจะมีภาพนี้ที่ว่า เราไม่ได้เห็นความสำคัญว่าเราจะต้องมารับมือกับความทุกข์ในตัวเองอะไรเราเราไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้เลยเพราะว่าเราเห็นภาพว่าถ้าเรายังไม่ไม่รวยหรือยังไม่ประสบความสำเร็จเราแค่ยังมีความรู้ในทางโลกไม่เพียงพอ
อืม อืม ครับ
แต่ ใช่มันเป็นแบบนั้นแต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นตัวเองก็คือพฤติกรรมของตัวเราเองอะที่ว่าแบบ
อืม
พอทำงานแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจทำงานและยิ่งงานเราเป็นงานแบบฟรีแลนซ์ด้วยยิ่งต้องแบบ
อืม
จัดการตัวเองให้ได้ยิ่งต้อง manage เวลาตัวเองให้ได้ยิ่งต้องงานให้เสร็จในเวลาที่เราตั้งใจไว้
อืม ครับ
เราเห็นภาพว่าตัวเราเองอะขี้เกียจทำเหนื่อยกับเหนื่อยกับการที่จะทำงานให้จบหนึ่งงาน
อื
เพราะว่า
ม
แล้วเราเห็น pattern ตัวเองอย่างเงี้ยมาเป็นสัปดาห์แล้วก็เป็นเดือน แล้วเราเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ครับ
แล้วเราเห็นภาพว่าจริงๆแล้วอ่ะเราแค่ไม่ต้องการที่จะเจอทุกข์
อ
จากการที่งานนั้นอ่ะมันตั้งอยู่ตรงหน้าเราเราแค่แบบพอเราทำงานไม่เสร็จเราก็ไปนอนแหละ
ืม
เรารู้สึกว่าแบบไปนอนเล่นมือถือแหละเพราะเรารู้สึกว่า
อืม อืม
มันเหมือนเราไม่กล้าเผชิญทุกข์ ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราไม่กล้าเผชิญพอเราเห็นจุดตรงเนี้ยเราก็เลยเห็นภาพว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเราก็แค่เอาตัวเองไปเผชิญหรือเปล่า
อืมอืม
ถ้าเผชิญได้เราก็จะได้งานที่เสร็จหรือเปล่า
อืม
ถ้างานที่เสร็จได้เอ้านั่นหมายความว่าแค่เราต้องเผชิญหรือเปล่า
อื
มันก็เลยเห็นจุดตรงนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าอะไรคือองค์ความรู้
ม อืม
ที่จะทำให้เราเผชิญทุกข์ได้
อืมอืม
ถ้าเรียกตอนนี้มันคือองค์ความรู้ของธรรมนาวาวังคือ
อืม
ต้องพระรัตนตรัยต้องทักอารมณ์
อ่า โอเคครับ
นั่นแหละ
พอเราได้ลองทำเนาะ
ครับ
อ่ะเผื่อแบบเป็นไอเดียกับแต่ละคนที่กำลังเริ่มอยู่ว่ามุมมองของการปฏิบัติเราเห็นยังไงบ้างแต่ละขั้นเป็นยังไง
อ่า
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค ตอนแรกก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรเลยต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ว่าเราแบบ
อืมอืม
เราเราไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรเลยในการปฏิบัติในแต่ละขั้นแล้วเราไม่เห็นภาพว่าแต่ละขั้นเนี่ย
ครับ
จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไงเพราะเราไม่เห็นภาพแล้วว่าการที่เราอ่านย้ำๆซ้ำๆเนี่ย
อืม อืม
ชีวิตเราเป็นอย่างนี้อยู่เงินในบัญชีมันไม่พอทำไมเราต้องมาอ่านย้ำๆซ้ำๆกับเรื่องนี้หรือว่า
อืม
งานเราก็ไม่เสร็จและใจเราก็ไม่ไหวกับการที่ตัวงานเนี่ยมันมากดดันใจเรา หรือว่าเราต้องคุยกับอันคุยกับคนความสัมพันธ์
ครับ
ความรักเนี่ยเราไม่เห็นความสำคัญเลยแต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นภาพก็คือ พอเราเห็นว่าคนข้างๆ เขาคือหลักฐานของการปฏิบัติเราเลยเห็นภาพว่าถ้าคนข้างๆเขาทำแบบนี้แล้วใจเขามีศักยภาพเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ฤทธิ์ก็เลยทำตาม
อ๋อโอเค
อันคือหลักฐาน คนรักของเราเนี่ยที่ปฏิบัติมาด้วยกันเนี่ยคือหลักฐานที่ใจเขามันมีศักยภาพ
ครับ อื
เขารับมือกับตัวเองได้ง่ายขึ้นเขาสามารถลุยทุกอย่างที่เขาตั้งใจไว้
ม
ได้ทั้งหมดเลยเราก็เลย
อืม
เราก็เถียงไม่ออกเราก็เลยต้องระลึกพระรัตนตรัย
อืม อ่า
เราก็เลยลองทักอารมณ์
ครับ
เราทำสองขั้นเนี้ยให้ตัวเองหาหลักฐานของเราให้ได้เพราะเราเคยฟังสภาวะของคนอื่นมาเยอะมาก
อืม ครับ
เฮ้ยแบบแนบ
อ
พระรัตนตรัยมันแนบมันแนบยังไงเราก็หาหลักฐานมาตั้งเยอะแยะแต่เราไม่เคยเห็นความจริงของตัวเราผมก็เลยเห็นว่า
ืมอืม อืม
ช่างช่างเรื่องของคนอื่น
อืมอืม
ผมขอหาความจริงในบทนี้พุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
อืม ครับ
ผมพยายามหาหลักฐานใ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 นคำคำนี้ว่าอะไรคือความจริงในเวอร์ชั่นของเรา
อืม อืม
มันยังมีอยู่ไหมถ้ามีอยู่พอผมทำแล้วผมก็
อืม
เขาเรียกว่าเราก็เจอหลักฐานของเรา
ครับ
ว่าอะไรคือสิ่งที่บอกว่านี่คือหลักฐานที่เรามีที่พึ่งแล้ว
อ่า
นี่คือหลักฐานที่เราทักอารมณ์มาแล้วเราเห็นความจริงที่ว่า จิตก็อยู่อย่างนี้การปรุงแต่งอารมณ์ก็อยู่อย่างนี้ผัดกันไปผัดกันมาผัดกันไปผัดกันมาในบททักอารมณ์
อืม อืม
อ๋อนี่คือความจริงของเราเราเราก็ไม่ไปอ้างอิงของคนอื่น
อืม
เพราะเรารู้ว่านี่คือความจริงของเรา
ครับ
เนี่ยแหละคือหลักฐานในแต่ละช่วงแรกๆที่ปฏิบัติมา
อา โอเคครับต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับว่าหลายคนอาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามันจะเห็นแบบนั้นไหม
<laughs> ใช่ อืม
น้องฤทธิ์ย้ำนะครับทุกคนว่าเราเทียบกันไม่ได้เพราะความจริงของแต่ละคนอาจจะมีคนละแบบ
ใช่ ใช่
อันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดเลยที่พี่ซันบอกคืออย่างหนึ่งที่มีตัวชี้วัดก็คือ เราจะเป็นคนที่ดีขึ้น
อา
เราจะเห็นจุดหนึ่งก็คือก่อนเรามีหลักการเนี้ย
ครับ
เรามาชีวิตแบบมันจะเข้าร่องเดิม
อืมๆ
แต่พอมีหลักการเนี้ยชีวิตเรามันจะดีขึ้น
อืม
เรามองย้อนกลับไปเรารู้ชัด ต่อให้ทำอยู่แล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่เราจะรู้ชัดว่าก็ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้มันมันไม่เคยดีขึ้นเลย
อ่า
แต่พอทำแนวทางนี้มันมีจุดที่เรารู้ว่าก็ต้องเกาะแบบนี้ไปก่อน
อ๋อ โอเคครับ โหยอย่างนั้นเข้าเรื่องปฏิบัติได้เลยครับน้องฤทธิ์จะบอกว่า
อ่าได้
ในองค์ความรู้ของธรรมนาวาวังเนี่ย
ครับ
ก็มีหกขั้นตอนเนาะเราพี่อยากให้เราพูดในแต่ละขั้นตอนแล้วก็เอ่อเป็นการอธิบายครับว่า อะไรที่เป็นตัวชี้วัดในแต่ละอันที่เรารู้สึกว่าเราไปในขั้นถัดไปได้แล้วกัน
อ่า
โอเคครับ
ลิศจะบอกกับตัวเองเสมอว่า ลิศจะทำทุกขั้น
อืม
ไปทีละแบบ ลิศคือลิศจะบอกกับตัวเองว่าลิศจะทำในแต่ละขั้นให้ตัวเองเถียงไม่ออก
อืม
คือ คำว่าเถียงไม่ออกของลิศคือ เราจะเห็นภาพว่าถ้าเราจะขึ้นบันไดชั้นถัดไปอ่ะเรา
อืม
เราจะรู้ว่าบันไดขั้นเนี้ย มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
อ่า
ในในฐานเนี้ยถ้าเรารู้ชัดว่าโอเคพระรัตนตรัยเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าเป็นที่พึ่งยังไงกับใจเราเราพึ่งได้ยังไงเราเราระลึกได้แล้วเราก็พึ่งได้
อืม อืม
เราทักอารมณ์เราก็หาความจริงที่ว่า เราเราทำด้วยสมการเวลาพี่ซัน
อืม
สมการเวลาจะทำให้เราเห็นความจริงของตัวเรา
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าในเมื่อเราทำมาในระยะเวลาเนี่ยเราจะมีหลักฐานมาแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
อ
เราจะเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้
ืมอืม
ให้ให้ตัวเองเถียงไม่ออกว่าความจริงเป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลย
อืม อ่า
ในการทักอารมณ์ในการระลึกถึงพระรัตนตรัยทักอารมณ์
ครับ
ท่องธาตุ
อืม
พิจารณากายหกขั้นตอนขันธ์ห้าดู
ครับ
ดูอ่าอ่าเขาเรียกว่าขันธ์ห้าเสร็จก็อริยสัจแล้วก็ดูเกิดดับผ่านขันธ์ห้า
อืม อืมอืม
สิ่งเนี้ย เราจะต้องทำไปทีละขั้น
อ
แบบให้ตัวเองเถียงไม่ออกเพราะว่าถ้าเราจะขึ้นขั้นถัดไปแต่เราไม่มั่นใจในขาที่ที่ตัวเองก้าวมา
ื ม อืมอืม
มันจะก้าวได้ไม่เต็มขา
ครับ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเราต้องกลับไปทำ อันแรกหรือเปล่า
อ่า
เราเราต้องกลับลงมาอีกขั้นไหม
อ่าโอเค
สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ เราจะต้องมีหลักฐานในแบบของเราทำให้ตัวเองเถียงไม่ออกคำนี้เลย
อืม อืม ชอบชอบชอบ
<laughs>
ให้มันเห็นเอง
ใช่
อ่าให้มันเห็นเอง
แล้วก็วงเล็บไว้ว่า ช่างสภาวะของคนอื่น
อ่า
เพราะว่าในวันที่เราเดินพิจารณาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีการเทียบเคียงอุปนิสัยเราจะชอบเทียบเคียงอยู่แล้ว
อ่า
ว่าทำไมเราไม่เห็นเหมือนเขาเลย ตรงเนี้ยเราก็ต้องเรียนรู้ว่าก็เพราะว่ามันคิดอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
เลยเป็นทุกข์ในใจเรา
โอเค
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่นเลยมีแต่ทุกข์
ครับ ก็จะได้เห็น
<laughs> ใช่
ก็จะได้เห็นจริงๆว่าเอ้ยเราเคยเปรียบเทียบแล้วมันไม่ใช่เลยถ้าถึงจุดหนึ่งเนาะอ๋อโอเคโอเคครับน้องลิครับพี่ก่อนที่จะไปในอีกคำถามหนึ่งเนาะพี่อยากถามว่า
ใช่ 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 ครับ
คำว่าเห็นความจริงที่ชัดขึ้นในแต่ละขั้นอีกนิดนึงได้ไหม
อ่า
ว่าแบบมันเถียงไม่ออกยังไงอ่ะมันเห็นอะไรยังไงที่รู้สึกว่าเราเข้าใจในแต่ละขั้นของอันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับน้องฤทธิ์แบบขยายความนิดนึง
อืม อืม อ่าได้ ถ้าถ้าอย่างท่องธาตุเนาะ
อืม
คือในช่วงของพระรัตนตรัยกับทักอารมณ์เนี่ย เราจะทุกคนจะได้ทำอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอเริ่มมาท่องธาตุเนี่ย การที่ทำให้วิถีชีวิตเราอะเห็น
อืม
เห็นธาตุกรรมฐานสี่ได้ในชีวิตเราเนี่ย
อืม
เราเราไม่เคยเห็นธีมเลยว่ามันมีความสำคัญยังไงหรือว่าเราไม่เคยเห็นเลยว่าการเห็นธาตุเนี้ยจะให้ประโยชน์อะไรกับเราแต่ในเมื่อเราทำจนมันเถียงไม่ออกเนี่ย
ครับ อ่า
เราจะเห็นภาพทั้งหมดเลยว่า ไม่ว่าจะความรู้สึกไหน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความไม่ชอบแบบไหน
อืม
ก็เกิดขึ้นไม่พ้นธาตุกรรมฐานสี่ ก็ไม่
อืม
คือเกิดขึ้นแบบไม่พ้นความเป็นรูป ความเป็นธาตุ
ครับ
นี่คือความเป็นธาตุที่มีอยู่แล้ว
อ่า
ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเงี้ย ดีเสลดหนองเลือดมันเหงื่อมันข้น
อืม
ไฟทำกายอบอุ่น ทำกายทรุดโทรม กระวนกระวายกระวนกระวายแหละ
อืมอืม
เออ ลมพัดขึ้นเบื้องบน พัดลมเบื้องต่ำ ลมท้องลมไส้ ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ ความทุกข์ทั้งหมดจะไม่พ้นธีมนี้เลย
ครับ อ่า
จะต้องมีอยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้มีอยู่ข้างนอก ความ ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นข้างนอก เกิดขึ้นแบบไม่พ้นเสื้อผ้าเราเลย
อ๋อ
ระยะของมันอะ
อันนี้ลึกซึ้งขอคารวะนะฮะ
<laughs>
แปลว่าเหมือนจะเขาเอ่อองค์ความรู้จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นในตัวเราจริงๆ
ใช่
อ๋อเฮ้ยอันนี้ดีนะ
ใช่ อันนี้
อันนี้เกิดอันนี้เกิด
ผมก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> หลักการเขาบอกมาอย่างนี้
<laughs>
ผมก็แบบ ก็ต้องทำอย่างนี้เลยอะ
อืมอืม
เพราะว่า ถ้าให้ผมไปหาหลักการเองอะ ผมว่าผมไม่เห็นภาพว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปทำไมแต่ในเมื่อหลักการของธรรมนาวาวังอะ
อืม อ่า โอเค
วางไว้ให้แล้ว ผมเลยเกาะ
อืม อ่าโอเค
<laughs> เพราะอุปนิสัยของผมคือไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเก่ง
โอเคครับ
อยากขอแค่สอบผ่าน
อืม อ่า <laughs> ชีวิตจริงเอาเอาชีวิตจริงมาพูดนะฮะเนี่ย
<laughs> ใช่
ครับผมโอเคครับน้องฤทธิ์ครับนิดนึงครับคือต้องเล่าให้กับทุกคนฟังอีกนิดนึงนะครับว่าน้องฤทธิ์เห็นชัดจริงๆในทุกๆกระบวนการเนาะเพราะว่ามันเถียงไม่ออกจริงๆจากจากที่เราตั้งใจแล้วก็เพียรปฏิบัติเนาะครับน้องฤทธิ์ครับพี่อยากให้เราเล่าถึงความแตกต่างเนาะกับการที่เราได้ยึดแนวทางธรรมนาวาวังเนี่ยเข้ามาใช้แล้วเราเห็นอะไรที่ต่างออกไปจากเดิมของตอนแรกที่เราเคยเป็น
<laughs> ครับ อย่างหนึ่งที่เราเห็นกับตัวเราอะ
ครับ
ความทุกข์ของเราเนี่ย ที่มันเคยมีแบบปกติ
อืม
แบบตื่นมาก็มีละ ความทุกข์ทุกอย่าง
อืม
รันแบบรันชีวิตจนหลับตานอนเนี่ย เราเห็นภาพว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราเสียเวลาไปกับความทุกข์ที่เราไม่มีโอกาสได้เข้าใจมันเลย
อืม อืม
แล้วตอนเนี้ยเรามีโอกาสเข้าใจมัน
อืม
แล้วในยุคนี้ยังมีโอกาสให้เราได้เข้าใจมันอยู่ ยังได้ ยังมีโอกาสให้เราได้เห็นความจริงนี้อยู่ ว่าเออความทุกข์เนี้ยมันมีวิธีรับมือได้
อืม ครับ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฤทธิ์เห็นความสำคัญเหมือนกันว่า พอเรามีองค์ความรู้ที่สามารถรับมือกับความทุกข์ในตัวเองได้ ยังไม่พูดถึงคนอื่นเลยนะ ยังไม่พูดถึงคนข้างๆที่ทำให้เราทุกข์อะ
อืม
เอาแค่ตัวเราเองอะ อยู่กับตัวเราเองได้เนี่ย สิ่งเนี้ยก็ เรียกว่ามันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เราเห็นภาพว่าความสำเร็จเนี้ย ก็ได้มาจากความเพียรของเรา
ครับ
แล้วเราก็ใช้ชีวิตได้แบบ เห็นว่าอะไรเป็นทุกข์
อืมอืม
เห็นว่าอะไรคือทางดับทุกข์ เออเราเห็นภาพว่าเราจะเดินหน้าต่อยังไง
อืม ครับ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่เราก็จะไม่หันหลังกลับไปทุกข์แบบเดิมเพราะเราเข้าใจมันแล้ว
อ่า อ๋อโอเค เราจะรับรู้ได้เพราะเราปฏิบัติเหมือนกันเนาะว่าแบบมันมันมันจริงจริงๆนะครับกับแนวทางนั้น
ใช่ ใช่พี่ พี่ซันก็จะเข้าใจเลยว่าแบบตัวเองแบบ
ครับ
พัฒนามาขึ้นเลย <laughs> พัฒนาขึ้นมาเยอะ
แต่แต่เราไม่ได้มาสัมภาษณ์พี่นะครับใจเย็นก่อน
<laughs>
<laughs> อ่ะตรงนี้ครับในประเด็นท้ายที่สุดเลยครับพี่อยากให้เรา ผมมันเป็นเวลาที่ไวมากนะครับที่เราคุยกัน
อืม
มีคนอยู่สองกลุ่มที่พี่อยากให้เราฝากเนาะกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่เขาอาจจะยังเพิ่งได้เจอหรือเพิ่งฟังจากคลิปนี้เลยหรือคนที่กำลังปฏิบัติแบบเพิ่งเริ่ม
อืม
เราอยากบอกอะไรกับเขา
อืม
อันนี้เป็นกลุ่มแรกเนาะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มของคนที่ปฏิบัติในระดับหนึ่งแล้วก็ยังเพียรปฏิบัติอยู่ เราอยากบอกอะไรกับคนทั้งสองกลุ่มนี้เดี๋ยวเชิญได้เลยฮะ ต้องมองนิดนึงต้องมองนิดนึงโอเค
อ่าโอเคโอเค ก็สำหรับสำคือสำหรับลิดอะ ลิดก็ไม่เคยเห็นความสำคัญใน ในธีมทั้งหมดที่แบบเอาง่ายๆคือธีมของช่องเนี้ยลิดไม่เคยเห็นความสำคัญอะไรเลยกับกับอะไรที่เป็นแนวทางของการดับทุกข์เพราะว่า แนวทางเนี้ยเป็นแนวทางที่เราไม่เห็นภาพเลยว่าชีวิตเราจะดีขึ้นได้ยังไงแต่อย่างหนึ่งที่ลิดได้กลับมาก็คือ เมื่อเราเผชิญทุกข์
อืม
สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะได้ก็คือ ต่อให้เราไม่ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะ เราจะต้องเจอทุกข์อยู่แล้วในชีวิตแบบ
อืม
ต่อให้เราใช้ชีวิตแบบ ไม่มีหลักการอะไรเลย ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามความตั้งใจที่ว่าโอเคขอให้อยู่ได้ไปวันๆแบบพอมีกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องเจอทุกข์อยู่แล้วต่อให้เราตั้งเป้าหมายแบบอยากจะสำเร็จประมาณไหนเราก็ต้องเจอทุกข์อยู่แล้ว
อืม อืม
ลิศก็เลยเห็นภาพว่าถ้าตัวเราเองจะต้อง แบบถ้าตัวเราเองต้องการความสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยก็ขอตั้งเป้าหมายให้จบ แล้วก็ขอใช้หลักการเนี่ยธรรมนาวาวังเนี่ยในการเผชิญทุกข์เพราะว่าต่อให้เราจะตั้งเป้าหมายหรือไม่ตั้งเป้าหมายเราต้องเจอทุกข์อยู่แล้วเพราะงั้นก็ขอใช้ชีวิตณชีวิตต่อจากเนี้ย
อืม
ไปแบบคนที่เรียนรู้ทุกข์และได้ผลลัพธ์จากความสำเร็จเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จอ่ะเราต้องเผชิญกับคนไม่เป็นดั่งใจท้อแท้เหนื่อยอยากจะได้เร็วๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวบีบคั้นให้เราจะต้องแบบเผชิญทุกข์ในตัวเราต่อให้เราไม่ตั้งเป้าหมายเลยเลยเราก็จะถูกความคิดของเราบีบคั้นตัวเราอยู่ดีเพราะงั้นลิศก็เลยขอตั้งเป้าหมายให้จบแล้วก็ขอใช้หลักการนี้ในการเผชิญทุกข์เพื่อให้ตัวเราเองมีศักยภาพในการที่จะเรียนรู้ทุกข์และก็สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้เพราะว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้อะ
อืม
มันแค่รอเรากระทำเฉยๆรอเราทำจริงๆอ่ะ พอเราทำจริงๆแล้วเราเผชิญทุกข์จริงๆอ่ะเราจะได้ความสำเร็จนั้นจากทีละขั้นทีละขั้นและสิ่งที่เรารู้สึกสำเร็จอ่ะไม่ได้อยู่แบบผลลัพธ์ไกลๆเลยแต่มันรู้สึกว่าที่ที่เราเผชิญทุกข์อยู่ทุกวันนี้นี่คือความสำเร็จของตัวเราแล้ว
อืม
เนี่ยแหละคือ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ลิศเลือกที่จะใช้หลักการนี้ ก็เลยแบบอยากบอกกับทุกคนว่าคนที่ไม่เคยเจอหลักการนี้หรือว่ากำลังเจอและรู้สึกว่ากำลังคิดอยู่ว่ามันมีความสำคัญอะไรกับเราและลิศก็ใช้หลักการนี้ ทำต่อ
อ
เนาะ
ื
อันนี้คือสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่
มโอเค ครับครับ
กำลังเลือกอยู่ครับอีกอีกกลุ่มหนึ่งคือ
โอเค ที่หมายถึงว่าเพียรปฏิบัติมาโดยตลอดเลยแบบทำมาด้วยความสม่ำเสมอแล้วกัน
อ่า
เรียกว่าแบบ ก็เชื่อนะแต่แบบยังไม่รู้อะไรแต่ทำทำอยู่นะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อ่ากำลังเพียรปฏิบัติอยู่เราอยากบอกอะไรกับเขาครับ
ถ้า ความเพียรเนี่ยในการปฏิบัติเนี่ยสำหรับคนที่กำลังทำอยู่เนาะอย่างหนึ่งที่ เขาเรียกว่าแม้แต่ตัวเราเองก็ยังยอมกับคนที่มีความเพียรเนี่ย ความเพียรเนี่ยไม่เคยทิ้งใครไว้
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นภาพก็คือต่อให้เราทำ หรือไม่ทำอ่ะมันจะมีความเอ๊ะในใจเราว่าที่เราทำอ่ะเราทำไปเพื่ออะไรเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการพ้นทุกข์
อืม
คือเรารู้อยู่แก่ใจว่าจริงๆแล้วเราทุกคนไม่ได้อยากปฏิบัติ แต่เราต้องการผลลัพธ์ แล้วเราก็ต้องให้ให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าทุกครั้งที่เราอดทนปฏิบัติ
อืม
นี่คือความกล้าหาญของเราแล้วที่เราได้มาอดทนแล้วเราไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลยเราต้องกลับมาให้กำลังใจตัวเองว่าที่เราอดทนทำเนี่ยเพราะเรารู้ว่าเราจะแลกกับปัญญาอะไรเราจะแลกกับความจริงอะไรเราจะแลกกับตัวเราเองที่เราเป็นเป็นคนปฏิบัติอ่ะเราจะแลกอะไรมาเพราะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ตัวเราเองอ่ะเป็นคนกระทำเองเพราะงั้นเราก็ควรที่จะดีใจกับตัวเราเองที่เราทำอยู่ได้
อืม อืม
แล้วก็จะทำต่อนับจากนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องหันกลับมาให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าทุกครั้งที่เรา อดทนหรือทำหรือเพียรต่อเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำให้ตัวเองดีขึ้น
อืม
แล้วการที่เราทำอย่างเงี้ยมันความเพียรไม่เคยทิ้งใครไว้ ความเพียรไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยแม้แต่แบบ
อืม
ถ้าพูดกับกลุ่มคนที่ฟังเราจริงๆอะนะ
ครับ
สายนี้จริงๆคือแม้แต่มารอะมารอะที่น่ากลัวที่สุด
อืม
ก็ยอมต่อความเพียรจริงๆสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกเนี้ยก็ยอมแม้แต่ความเพียรของเราความเพียรเนี่ยต่อลิศจำได้ว่าตอนที่ลิศขี้เกียจแบบขี้เกียจจริงๆอ่ะ
อืมอืม อืม ครับ
ก็นอนไปด้วยความขี้เกียจแล้วก็บอกกับตัวเองว่า และใจก็บีบคั้นที่จะอยากปฏิบัติแต่เราไม่มีกำลังแล้วงานเราก็ทำมาเหนื่อย
อืม
ใจก็อยากจะปฏิบัติเราบอกตัวเองว่านี้ทุกข์
อืม
ชี้ว่านี้ทุกข์แล้วเราก็เห็นว่าการที่เราอยากจะ ทำงานให้เสร็จอยากจะพิจารณาต่อแต่ร่างกายเรามันไม่ไหวใจเราไม่ไหวเราก็บอกว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นทุกข์
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราได้เห็นความทุกข์แล้วแล้วความทุกข์นี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นมันแล้ว
อืม
ร่างกายเราไม่ไหวจริงๆก็ไปนอนแบบหนึ่งตื่นพอ
อืม
ขอแค่หนึ่งตื่นแล้วก็ลุยใหม่แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองอ่ะใช้ชีวิตที่จะเรียนรู้มันมีช็อตหนึ่งที่ลิศเห็นภาพว่าทำไมเรากดดันกดดันชีวิตตัวเองจังลิศก็เลยบอกกับตัวเองว่างั้นขออนุญาตให้ตัวเองได้เรียนรู้ชีวิตต่อจากนี้
อืม
เพราะเราขอใช้ชีวิตต่อจากนี้เพื่อการเรียนรู้
อืม
มันเป็นการใช้ชีวิตที่ อนุญาตตัวเองจริงเพราะไม่มีใครมาอนุญาตให้เราเผชิญทุกข์เลยเราก็ต้องอนุญาตตัวเอง
อ่า
แล้วเราก็จะมีชีวิตที่เราตั้งใจไว้จริงๆเพราะความเพียรไม่เคยทิ้งใคร
โอเค อ๋อ ขนลุกซู่เลยฮะ
<laughs>
ให้ขนลุกจริงๆแล้วเนี่ยน้องพี่พูดดีนะครับ
ครับ
โอเคครับก็ถือว่า จริงๆพวกเราที่อยู่ในแวดวงนี้จะเข้าใจความลึกซึ้งของน้องดีว่าน้องกำลังจะสื่ออะไรนะครับโอ้ยต้องขอบคุณมากๆที่มาพูดให้กับพี่เพื่อเป็นสื่อกลางให้กับทุกคนได้ ได้เห็นความงดงามของสิ่งนี้แนวทางธรรมนาวาวังนะครับโอเคน้องฤทธิ์เราต้องโบกมือ bye bye ทุกคนแล้ว ต้อง bye bye แบบไม่ซีเรียส
เออบ๊ายบาย <laughs>
<laughs> โอเคครับโชคดีนะครับทุกคน สวัสดีสวัสดีสักเล็กน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ ติดตามไว้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>